ครอบครัวเจ้าบ่าวนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงหน้าเรือนแล้วขออนุญาตท่านยืนสักครู่เดียวนะคะ เชิญเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงสอบถามขบวนขันหมากค่ะ
ท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลาย
ค่ะ
ได้เดินทางมา
ค่ะ
จากทิศทั้งสี่
ค่ะ
มีเสียงโห่ร้องกึกก้อง ตอบด้วยสามลาเป็นมหามงคล
ค่ะ
อยากจะเรียนถามว่าท่านทั้งหลาย
ค่ะ
นำขบวน
ค่ะ
ขันหมากมา
ค่ะ
ถูกต้องตามประเพณีจะมาทำการอันเป็นมงคลสิ่งใดหรือเจ้าคะ
ค่ะ โอ้ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะเป็นวันสิริมงคล
พี่แมวเอาอันนี้
ดิฉันพบกับพร้อมพวก
ค่ะ
ครอบครัวของดิฉันนะคะ ได้ยกขันหมากมา เอาแก้วมาเกย เอาเขยมาฝากเอาขันหมากมาให้ ขันหมากเงิน ขันหมากทองนำความรัก
อืม
ความสุข ความเจริญ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย
ค่ะ
และสิ่งที่เป็นมงคลมาให้บ้านหลังนี้ ขออนุญาตเข้าไปได้ไหมคะ
โอ้ สุดยอดค่ะ ค่ะ ท่านจะว่ายังไง
เมื่อทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ กล่าวสิ่งที่เป็นมงคลดีงาม
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นำขบวนขันหมากเงินขันหมากทองขันหมากเอกขันหมากโท
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งบริวารขันหมากครบถ้วนบริบูรณ์ถูกต้องตามหลักจารีตประเพณีนิยมคติ
ค่ะ
ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ซึ่ง ตัวผมเองได้เป็นเฒ่าแก่ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับได้มีมหานามทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น คู่แฝดมงคล
ค่ะ
นามว่าภาคกับภูมิเป็นผู้ที่รับ
อา
ขันหมากเอกขันหมากโทและบริวารขันหมากทั้งหลาย ก็ขอยินดีต้อนรับให้มาเป็นเขยบ้านมอญแห่งนี้ด้วยความยินดียิ่งครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยค่ะ โอ้โฮ ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ คุณพ่อรับนะคะ จากนั้นมอบซองมงคลนะคะ มอบซองมงคลให้กับ เอ่อ เด็กน้อยทั้งสอง มอบซองมงคลให้กับเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงผู้พูดคุยเจรจานะคะ สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน กล่าวได้อย่างงดงามเหลือเกินนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คู่มงคลตัวอย่างของครอบครัว ยินดีต้อนรับค่ะ ขออนุญาตเปิดทางค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ